โห นี่เป็นล้านเลยนะเนี่ย
ชายลึกลับแล้วพี่รู้จักชายลึกลับคนนั้นไหม
ขอให้มีความสุขกับชีวิตใหม่ และขอให้รักษาความดี ดั่งเกลือรักษาความเค็มนะครับ คนงานก่อสร้างอย่างเรา มันก็ต้องข้าวเหนียวหมูทอดนี่แหละ <laughs> อิ่มท้องอยู่ได้ทั้งวัน
ขอโทษนะครับ ผม ขอแบ่งซื้อข้าวเหนียวพี่หนึ่งคำได้ไหมครับ
อะไรนะ ข้าวเหนียวคำนึงเหรอ
ครับ พอดีผมหิวมากครับ เอ่อแต่ผมมีเงินอยู่นะครับผมขอแบ่งซื้อสักคำหนึ่งได้ไหม
เอา แล้ว นายกระติบนั่นน่ะ
ในกระติบเนี่ย เมื่อก่อนมันก็มีข้าวเหนียวอยู่อะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยมันหมดแล้ว เมื่อกี้ผมไปที่ร้านนั้นมา กะจะไปขอซื้อข้าวเหนียวเขา แต่เห็นป้ายติดราคาไว้ ผมก็รู้ว่าเงินไม่พอ ตอนนี้ผมหิวมากเลยอะครับผมขอจะขอแบ่งซื้อพี่สักคำหนึ่งได้ไหมครับ
เก็บเงินของนายไว้เถอะ ฉันไม่เอาหรอก
ครับงั้น ขอโทษครับ
เดี๋ยว ที่ฉันบอกให้นายเก็บเงินไว้อะ ฉันก็แค่ไม่อยากได้เงินของนาย แต่ว่า อ่ะ เนี่ย ฉันให้
ให้ผมเหรอครับ
อืม ข้างในเนี่ยมีหมูทอดด้วย รับไปดิ
ขอบคุณนะครับ
เออ แบ่งๆกันกินน่ะ เอาดิ นั่งดิ นั่งกินด้วยกัน
ครับ
อืม แล้วนี่ นายเป็นไงมาไงเนี่ย ถึงได้หิวโซมาขนาดนี้เนี่ย
ผมตกงานนะครับ ก็เดินหางาน แต่ก็ยังไม่ได้งาน แล้วก็เงินก็หมดเลยด้วย
ฮะ ชีวิตมันก็อย่างนี้แหละ เกิดเป็นคนมันก็ต้องดิ้นรนกันต่อไปอ่ะ
ว่าแต่ พี่ทำงานอยู่แถวนี้เหรอครับ
อืม ฉันน่ะเป็นคนงานก่อสร้าง นี่ไง ฉันทำงานอยู่ที่โครงการบ้านเอื้อสามสิบหลังสามสิบความดีเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย
โครงการบ้านเอื้อสามสิบหลังสามสิบความดี
อืม อย่าบอกนะ ว่านายไม่รู้จักโครงการเนี้ย
ก็
เฮ้ย โครงการบ้านเอื้อสามสิบหลังสามสิบความดีเนี่ยเขาเป็นข่าวดังมากเลยนะ เขาว่ากันว่านะ มีมหาเศรษฐีลึกลับคนหนึ่งเนี่ยมาสร้างโครงการนี้ไว้ เพื่อที่อยากจะให้คนดีที่ไม่มีที่อยู่เนี่ยได้มีที่อยู่อาศัยสามสิบครอบครัวไง
ชายลึกลับแล้วพี่รู้จักชายลึกลับคนนั้นไหม
โอ้ยไม่รู้จักหรอก ไม่มีใครรู้จักสักคน เขาไม่เปิดเผยตัวเลยนะ แต่ว่าความตั้งใจของเขาเนี่ยเห็นว่าเขาตั้งใจอยากจะให้คนดีเนี่ยได้มีที่อยู่ที่อาศัย
ให้คนดีมีที่อยู่ที่อาศัย ผมว่า พี่ก็เป็นคนดีนะครับ พี่น่าจะได้บ้านสักหลังหนึ่ง
โอ้โห ฉันไม่กล้าฝันหรอกทุกวันเนี้ยนะฉันมีบ้านเช่ามีงานทำมีเงินเก็บเล็กๆน้อยๆไว้รักษาแม่ฉันเนี่ยฉันก็ดีใจมากแล้ว
รักษาแม่แม่พี่ป่วยเหรอครับ
อืม ก็เป็นโรคคนแก่ทั่วไปแหละสามวันดีสี่วันไข้ ไอ้ฉันก็ทำงานทุกวันเนี้ยไม่ได้หวังอะไรมากหรอก แค่อยากเห็นแม่มีความสุข เท่าที่ฉันจะทำได้นะ
โอ้ ผมยิ่งคุยกับพี่เนี่ย ผมก็ยิ่งรู้เลยนะครับว่าพี่เป็นคนดี นอกจากพี่จะแบ่งข้าวเหนียวให้ผมกินแล้วเนี่ยพี่ยังมีความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ พี่เชื่อผมนะครับ ว่าคนดีๆอย่างพี่เนี่ยสักวันหนึ่งอ่ะจะต้องได้รับสิ่งดีๆตอบแทน
เฮ้ย ไอ้เรื่องแบบนั้นเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆก็คงจะดีสิ อ่าอ่าอ่านายนั่นแหละรีบกินข้าวจะได้มีแรงไปหางานทำต่อ เอา งั้นเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำให้ดีกว่ารอแป๊บนะ
คนดีจริงๆ คนดีแบบเนี้ย ผมขอมอบสิ่งดีๆให้นะครับ
น้ำมาแล้ว อ้าว หายไปไหนของเขาเนี่ย สงสัยจะกินอิ่มแล้วก็เลยไป ไม่บอกสักคำ อ้าว แล้วนี่ลืมกระติบไว้อีก แล้ว นี่จดหมายอะไรเนี่ย ขอบคุณนะครับ ที่เป็นคนดี ผมขอมอบสิ่งนี้ ให้เป็นของขวัญสำหรับคนดีๆอย่างคุณ ลองเปิดในกระติบนะครับ อะไร โอ้โห เงินทั้งนั้นเลยอะ โห นี่เป็นล้านเลยนะเนี่ย นี่คือของขวัญจากชายลึกลับ คนที่สร้างบ้านเอื้อคนนั้นครับ ใช่ครับ ชายลึกลับคนนั้นคือผมเอง ผมสังเกตคนดีๆอย่างคุณมานานแล้ว แม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างปากร้าย แต่ก็ใจดี นอกจากนั้นคุณยังมีน้ำใจ กตัญญูดูแลแม่ และคุณก็มีน้ำใจกับทุกคนในสังคมอีกด้วย เมื่อวันก่อน ผมเห็นชาวบ้านคนหนึ่งทำกระเป๋าตังค์หล่น คุณก็ช่วยเก็บไปคืนให้เขา คุณ คุณ เดี๋ยวคุณ
คะ
นี่ คุณทำกระเป๋าตังค์หล่นไว้ครับ
อ๋อ จริงด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่เกิดกระเป๋าตังค์หายไปนี่คงแย่เลยอะค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ ถือว่าเป็นค่าตอบแทนนะคะ
โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกครับคุณ เก็บไว้นะครับ ผมเอามาคืนเนี่ย ผมไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรทั้งนั้นแหละครับ
คุณนี่เป็นคนดีจังเลยนะคะ
และในบางครั้งคุณเห็นคนแก่ เขาต้องการความช่วยเหลือ คุณก็ไม่เคยจะปฏิเสธ ผมเห็นนะครับ ที่คุณช่วยคนแก่เปลี่ยนหลอดไฟ เรียบร้อยจ้ะยาย
ขอบใจนะพ่อหนุ่มที่เปลี่ยนหลอดไฟให้ยาย นี่ทำไม่ได้พ่อหนุ่มช่วยนะ มีหวังบ้านยายมืดสนิททั้งคืนเลย แย่แน่เลย
โอ้ยายไม่เป็นไรหรอกจ้ะเรื่องแค่นี้เอง อ๋อ แป๊บหนึ่งนะยาย นี่จะยายเบอร์โทรฉัน ฉันจดไว้ให้ยายเนี่ยเผื่อยายอยากได้ความช่วยเหลืออะไรเนี่ยยายโทรหาฉันได้ตลอดเลยนะ
โห พ่อหนุ่มนี่เป็นคนดีจริงๆนะ ขอให้เจริญเจริญนะลูกนะ
จ้าขอบคุณนะยายเดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนนะ หรือแม้แต่บางครั้ง เวลาคุณเจอคนจรจัด คุณก็ไม่รอช้า ที่จะเข้าไปมีน้ำใจกับพวกเขา นาย นาย หิวไหมเนี่ย
หิวครับ
อ่าเนี่ยฉันให้ เอาไปดิ
ขอขอบคุณนะครับ
อืม สู้ๆล่ะ ฉันไปนะ และนั่นคือความดีทั้งหมดที่คุณมี ผมเชื่อว่าคุณยังมีความดีอีกมากมาย ที่ได้ทำไว้ให้โลกใบนี้ ผมในฐานะชายลึกลับคนหนึ่ง ก็อยากจะมอบของขวัญ เป็นเงินให้กับคนดีๆอย่างคุณ จำนวนหนึ่งล้านบาท พร้อมบ้านเอื้อที่ผมสร้างไว้ให้กับคุณด้วยหนึ่งหลัง กุญแจกับเงินอยู่ในกระติบนั้นแล้ว โห เงินหนึ่งล้านบาท โอ้ ข้างล่างยังมีอีกเยอะเลยอะ ขอให้มีความสุขกับชีวิตใหม่ และขอให้รักษาความดีดั่งเกลือรักษาความเค็มนะครับ จากชวิน ชายลึกลับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ